สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ จะเปิดออกเป็น part ของคนโสดและ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นและมีปัญหานะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบหินมงคลเมย์ขอฝากไว้นะคะนิดหนึ่งนะสำหรับหินมงคลนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบสายมูไปเลยนะคะ10 มิล 12 มิลนะคะ สามารถที่จะเลือกซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์นะคะสำหรับแฟนเพจ Facebook นะคะไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนะ แล้วก็สำหรับ birth chart นะคะ คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้ในใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะสำหรับลัคนาราศีของคุณนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยเนาะ ขอดูลัคนาราศีนะคะของเขาคนนั้นที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ ราศีกรกฎ ราศีเมถุนค่ะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู และราศีมีน โอเค เดี๋ยวขอดูไพ่ทาโร่หน่อยนะคะ โอเค ขอดูความรักคนโสดหน่อยนะ คนโสดคุณเพิ่งจะทะเลาะหรือว่ามีประเด็นดราม่ากับใครหรือเปล่านะ เพิ่งจะเดินออกมาก็มีนะคะสำหรับบางท่านนะ เพิ่งจะเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันดราม่ามัน toxic อะเนาะโหชัดมากเลยนะคะว่าคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแบบหมาดๆเลยนะคะ กับใครบางคนเนาะมีการทะเลาะมีการตัดสินใจนะคะเกิดขึ้นมีการที่คุณกับเขาความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วนะชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เมย์มองว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนใหม่ๆแล้วนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแหละ ชาวราศีเมถุนสำหรับบางท่านที่คุณโสดมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณได้เต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้เป็นโอกาสใหม่ๆเลยค่ะ เป็นคนใหม่ๆเลยนะ ชาวราศีเมถุน เป็นคนที่หนึ่งเลยมีเงินนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นคนที่มีเงินแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคง ในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาพร้อมแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็ฐานะนะ ชาวราศีเมถุน คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในเรื่องราวของความรักนะคะ สำหรับบางท่าน เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้เขาน่าจะมองหาคู่ชีวิตจริงๆ น่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ มีคนเข้าหาเรื่อยๆ มีคนเข้าหาตลอด แต่ว่าคนคนนี้เหมือนไม่ค่อยสนใจ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกคู่ชีวิตอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ผ่านมาเมย์บอกเลยว่ามีคนเข้าหาเขาแต่ว่าไม่ถูกใจคนคนนี้นะ เมย์มองว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขารักจริงอะ รักจริงรักมั่นคงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเยอะนะ เป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องความรักแบบเนี้ย เหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปมองหาหรือว่าไปเฟ้นหาเนื้อคู่ขนาดนั้นน่ะ แต่ถามว่ามีคนเข้าหาเขาไหม ด้วย energy ของเขา ด้วยความน่ารักของเขา เมย์บอกเลยว่าคนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ยังไม่ถูกใจ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน เมย์มองว่า เขาอาจจะเจอคนมากมายที่ไม่ถูกใจ แต่เขาดันมาถูกใจคุณ คุณจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ๆกับคนใหม่ๆล่ะ คุณจะได้พูดจาได้ตกลงได้เจรจากับคนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นในแนวแบบเพื่อนก่อน อาจจะมีการนัดเจอกันนะคะสำหรับบางท่านถ้าเกิดว่าคุณเจอกับเขาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ครั้งแรกที่คุณเจอกับคนคนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกับเคยเจอคนคนนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า คนคนนี้เป็นผู้ให้จริงๆนะคะ เป็นผู้ให้ชอบทำบุญสุนทาน เพราะว่าหนึ่งเลยเขาน่าจะเป็นคนที่มีในเรื่องของฐานะแล้ว มีเงินแล้วแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะแบ่งปันหรือว่าทำบุญเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ แล้วก็ ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่ได้กระทบกับในเรื่องของเงินในกระเป๋าเขาเลย เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเห็นว่าคนคนนี้ชอบทำบุญทำทานบริจาคเงินช่วยเหลือผู้คนนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ คนคนนี้เขาสามารถที่จะ offer คุณแล้วก็ support คุณในเรื่องของการเงินได้ด้วยนะ ชาวราศีเมถุน เมย์มองว่าคนคนนี้ ถ้าคุณไม่ได้เจอกับเขาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย คุณก็อาจจะได้เจอกับเขาผ่านการเดินทางนะคะ เพราะว่าเมย์มองว่าจากหน้าไพ่ คุณน่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทาง กับคนคนนี้ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณ เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติไปเลยอะค่ะ การเดินทาง ของคุณกับเขาอ่ะมันมีบทบาทในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะต้องนัดเจอกันนัดเดทกันหรือว่า นัดพูดคุยกันน่ะเหมือนกับตกลงเพื่อที่จะมาเจอกัน คือมันไม่ได้เจอกันง่ายๆอะค่ะ การที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้หรือว่าได้สานความสัมพันธ์กับคนคนนี้หนึ่งเลยเมย์มองว่ามันมีเรื่องของระยะทางนะคะ มันอาจจะยากเย็นสักหน่อยนะในเรื่องของระยะทางนะคะสำหรับบางท่านเนาะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง เขาเข้ามาเพื่อที่จะมอบความรักให้กับคุณจริงๆ อย่างกับที่เมย์บอกอะว่าคนคนนี้รวยแล้ว คนคนนี้รวยแล้วค่ะ และที่สำคัญคือ เขามีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาไม่เลือกแค่นั้นเลย มีคนเข้าหา มีคน สนใจเขา แล้วก็เข้าหาเขาเรื่อยๆเลย แต่ว่าเขาได้มาถูกใจคุณนะ ชาวราศีเมถุน คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการเดินทาง ก็จะเป็นในเรื่องของโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำก่อนดีกว่า เมย์มองว่าคุณน่าจะ ต้องให้โอกาสความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับบางท่านที่คุณเพิ่งจะโสดมาหมาดๆเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าสำหรับรักครั้งใหม่สำหรับรักครั้งใหม่อะเนาะแต่เมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้คือโอกาสสำคัญในชีวิตของคุณเลยนะชาวราศีเมถุน เพราะฉะนั้นนะคะอย่ากักขังตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องขังตัวเองเอาไว้นะ ความรักครั้งเก่ามันจบไปแล้วค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองได้แล้วนะสำหรับบางท่านที่คุณเพิ่งจะโสดมาหมาดๆอะเมย์เข้าใจว่ามันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับคุณ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คนคนนี้จะทำให้หัวใจของคุณนะได้เต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะคนคนนี้จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ จะเข้ามาให้ความรักกับคุณจริงๆนะชาวราศีเมถุน โอเค เมย์บอกแล้วว่าคนคนนี้อะค่ะ เขามากับเงิน เขาน่าจะ support คุณในเรื่องของการเงินได้ อย่างกับที่เมย์บอกกับคุณไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคนคนนี้คือคนรวย เมย์บอกเลยค่ะว่าการที่คุณได้เจอกับคนคนนี้หนึ่งเลย คุณจะสบายใจในเรื่องของการเงิน เพราะว่าเขาพร้อมที่จะ support คุณ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือจุนเจือคุณหรือว่าให้เงินกับคุณได้อะเขาน่าจะแบบให้คุณได้หลายๆอย่างสำหรับบางท่านคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นแบบเราก็หาเองได้ แต่คนคนนี้ค่ะ เขาให้คุณด้วยความเต็มใจ เขาอยากให้คุณด้วยความรัก แล้วก็เขาอยากที่จะ เลี้ยงดูคุณจริงๆ ด้วยความรัก ให้ด้วยความรักจริงๆอะค่ะ คนคนนี้คุณไม่งงกับเมย์เนาะ ไม่ได้แบบมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเลย ไม่ได้แบบว่าจำใจให้อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขารักคุณไง เขาถึงอยากดูแลคุณ โอเค คือไพ่ใบนี้ไม่อยากจะบอกกับคุณนะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะโชคชะตาจะเหวี่ยงคนที่ไม่ใช่ให้ออกไปจากชีวิตของคุณ เพื่อที่จะดึงดูดคนที่ใช่ และเพื่อที่จะดึงดูดเนื้อคู่ของคุณให้เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เคลียร์ energy ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดดวงให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อเลยนะ สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะเดี๋ยวเมย์จะรวมกันไว้นะคะใน part เดียวกันเลยนะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีนะคะของเขาคนนั้นกันหน่อยนะ ราศีแรกนะคะมังกร มีน ตุลค่ะ ราศีกันย์ และธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีน ไหนไม่ขอดูเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมย์มองว่าถ้าคุณไม่ส่องเขาเขาก็ส่องคุณอะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเรารักจริง รักจริงรักแบบรักจริงๆเป็นรักแท้จริงๆค่ะมันเลยทำให้ตัวคุณรู้สึกเจ็บรู้สึก หนักหน่วงนะคะรู้สึกเหนื่อยความรักความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีก็เหมือนไม่มีความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ ต่อให้คุณมีเขาคุณก็จะรู้สึกเหมือนตัวคนเดียวคุณก็จะรู้สึกเหมือนคุณไม่ได้มีเขาอะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เมย์มองว่าถ้าไม่ได้ติด friend zone นะคะก็จะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้า คุณอาจจะติดในเรื่องของ friend zone มานานละ อย่างกับที่บอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะมันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวมีก็เหมือนไม่มี ก็เหมือนคนโสดคนหนึ่งอะค่ะ คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะหนึ่งเลย มีคนเข้าหาเยอะสองเลยคือเขามีหน้ามีตาทางสังคมหรือว่าเขาเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากใครๆก็อยากที่จะเข้าหาเขาเป็นคนที่มีบุคลิกดีเป็นคนที่มีรูปร่างดี การที่คุณจะอยู่กับคนคนนี้ หลายๆครั้งคุณจะต้อง balance อารมณ์ของตัวเองบางท่านคุณต้องนึกคำพูดที่ดีที่สุด เพื่อที่จะคุยกับคนคนนี้ด้วยซ้ำไป มันเหมือนกับการที่คุณเสียใจนะคุณเสียใจแต่สุดท้ายแล้วค่ะคุณก็เลือกที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้เดินหน้าต่อไปบางท่านความสัมพันธ์มันเปิดเผยไม่ได้บางท่านความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบางท่าน คุณเป็นคนในความลับของเขา สุดท้ายแล้วอะค่ะความรักความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ไปมันเหนื่อย อยู่ไปมันเหนื่อยค่ะความสัมพันธ์เนี้ย มันมีการทำให้เสียความรู้สึกหรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณมีความรู้สึกแย่แน่นอน หรือว่ารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกท้อแท้ หรือว่ารู้สึกสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้ คือมันเหนื่อย แล้วมันหนักหน่วง คุณจะต้องพยายาม คุณจะต้องฝ่าฟันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง โดยเฉพาะกับความรู้สึกของตัวเอง สุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่แค่ไหน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหน คุณเลือกที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อยู่เสมอ เพราะว่าหนึ่งเลยคุณรักเขา คุณมีความรักให้กับคนคนนี้ค่ะ และเป็นความรักที่คุณให้ด้วยใจ คุณให้ด้วยความจริงใจ คุณให้แบบที่ คุณให้ไปทั้งใจเลยก็ได้นะคะ หรือเรียกว่าแบบ คุณให้เสมออะ คุณให้ใจกับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เชื่อใจ แล้วก็ไว้ใจ ให้ใจ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่า เขาทำให้คุณเสียใจหรือว่า เขาทำให้คุณเจ็บปวด จริงๆอะคุณเห็นปลายทางของความสัมพันธ์นี้นะ ชาวราศีเมถุน แต่ว่าบางท่านคุณแค่รู้สึกว่า ก็รักอะ มันก็จะมีทั้งรักไปด้วย แล้วก็เจ็บไปด้วย เสียใจไปด้วยนะคะ ในขอดูเดือนกรกฎาคมนี้หน่อยนะ เมย์ก็จะอ่านแบบรวมๆให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเจาะลึกดวงของตัวเองจริงๆเนี่ย แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ในขอดูเดือนกรกฎาคมนี้หน่อยค่ะ เมย์มองว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือน กรกฎาคมนี้จะมีการตกลง จะมีการพิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะเมย์มองว่า เหตุการณ์ต่างๆ ประเด็นต่างๆ แม้กระทั่งปัญหาที่คุณยังแก้ไม่ได้ในเวลานี้ ความ สงสัย บางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจ สุดท้ายแล้วคุณจะหาทางออกจนเจอ สุดท้ายแล้วค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาของคุณ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็การตัดสินใจ เมย์บอกก่อนเลยนะคะว่า ความสัมพันธ์ที่เขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้วอะเมย์บอกเลยว่ามันพัฒนาไม่ได้นะคะ เมย์จะไม่อ่านไพ่ให้ความหวังคุณ แต่เมย์จะบอกว่ามันพัฒนาไม่ได้นะคะ ถามว่ามีการให้โอกาสกันไหม เมย์มองว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ยังมีอยู่ อาจจะมีการเดินทางมาเจอกันสำหรับชาวราศีเมถุนในบางท่านที่คุณ move on แล้ว หรือว่าคุณไม่ได้ติดต่อกับเขามาเป็นเวลานานมากๆแล้วอะค่ะ ไม่อยากให้คุณดู part คนโสดนะ เพราะว่า ใน part เนี้ยมันเหมือนกับการที่ คุณมีคู่หรือว่า มีคนคุยนะคะ แต่เมย์แค่รู้สึกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนนี้เมย์จะต้องพูดตรงๆว่า คุณยังคง standby รอเขาอยู่ตรงนั้นนะ จริงๆ แม้ว่าในเวลานี้คุณกับเขาอาจจะห่างๆหายๆกันไป แต่สุดท้ายเมย์มองว่ามันมีโอกาสที่คนคนนี้ค่ะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาพูดคุย มาเจรจา แล้วก็มาหาข้อตกลงเกี่ยวกับคุณกับเขา แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วเมย์มองว่ามันจะมีการให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าการกลับมาในครั้งนี้ มันดีไหม เมย์จะต้องบอกว่าการกลับมาในครั้งนี้อะค่ะ ในอดีตเคยเป็นแบบไหน มันจะยังคงเป็นแบบนั้นนะคะ มันจะยังคงทำให้คุณรู้สึก ถูก มันคือจะพูดยังไง รู้สึกเหมือนไม่ได้ถูกเติมเต็มอะจะต้องพูดแบบนี้ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามีก็เหมือนไม่มี การกลับมาของเขาในครั้งนี้ค่ะ มันจะเป็นการกลับมา และก็จะทำให้คุณรู้สึกเหงา จะทำให้คุณรู้สึกเศร้าเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณเคยรอเขา คุณก็ยังคงต้องรอเขานะคะ เหมือนเดิม ชาวราศีเมถุน คุณรักเขามากนะ รักเดียว รักมั่นคง แล้วก็รักจริงใจด้วยนะคะ แต่ เมย์มองว่าถ้าคุณรอให้คนคนนี้ชัดเจนกับคุณ เมย์มองว่ามันอาจจะใช้เวลานะคะสำหรับคนที่ไม่มีคู่ เขาไม่มีคู่ของเขา เขาไม่ได้มีภรรยามีสามีแบบนั้น มีความสัมพันธ์อื่นๆติดอยู่ เมย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ ค่อยๆไปทีละเรื่อยๆ ค่อยๆไปทีละเรื่อยๆนะคะ ไปทีแบบ step by step โอเคไหม ทีเนี้ยค่ะ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไหม สำหรับคนโสดกับคนโสด เมย์มองว่ามีนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาอะจะได้ตกลงถึงสถานะ หรือว่าจะได้ความชัดเจนจากคนคนนี้ละ แต่ทีนี้คือมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอะค่ะ มันอาจจะต้อง ให้ เขาได้พิจารณาได้ทบทวนหรือว่าให้เขาอะค่ะ ได้ไปใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คิดอยู่กับตัวเองก่อนอะคนคนนี้ แล้วเดี๋ยวคุณนะคะจะได้คำตอบจากคนคนนี้ คนคนนี้ไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจ มีความสัมพันธ์กับใครแบบง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ ต้องคิดหนักอยู่พอสมควรกว่าเขาจะเลือกคู่ ไม่ต้องใช้คำว่าเลือกคู่อะเพราะว่าจากหน้าไพ่อะ ในบางท่านคุณอยู่ในสถานการณ์แบบ friend zone หรือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะส่วนใหญ่ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว ไม่มองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณก็ยังคงจะต้องรอเขานะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทิ้งตรงนั้นมาหาคุณได้อยู่ดีนะคะสำหรับในเดือนกรกฎาคม ไม่มองว่าเขาก็จะยังคงอยู่กับ คนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วย แต่งงานด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่นะคะแนะนำว่าในเวลานี้อยากให้คุณนะคะปลดปล่อยตัวเองซะอย่าไปพยายามควบคุมสถานการณ์ที่คุณควบคุมไม่ได้เมย์มองว่าในเวลานี้ค่ะถ้าเกิดว่าเสียงรอบข้างของคุณมันกวนใจคุณคุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะถ้าคุณถามว่าความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จไหมเมย์บอกเลยค่ะว่ามันประสบความสำเร็จแต่ว่ามันช้า คุณกับเขาอะเป็นเนื้อคู่กันนะ คุณกับเขาอะค่ะเป็นเนื้อคู่กันและการที่คุณได้มามีความสัมพันธ์กันหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณอาจจะต้อง รอไปอีกสักนิดหนึ่งเนาะให้คนคนนี้ได้เหมือนกับ ตกผลึกทางความคิดให้เขาได้แบบคิดเยอะให้เขาได้แบบตื่นรู้ให้เขาได้แบบ คือให้ความคิดเขาแบบมันบริ้งขึ้นมาต้องให้แบบเขาคิดทบทวนข้อดีข้อเสียนู่นนั่นนี่อะเมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่แบบอะไรก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าพอมาเป็นเรื่องใหญ่ๆหรือว่าการที่เขาจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเลือกเยอะแค่นั้นเลยค่ะแต่ คุณคือผู้ชนะนะคะชาวราศีเมถุน สำหรับคนโสดนะ โอเคเนาะคุณไม่งงกับเมย์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ เขามีคู่อยู่แล้วอะเมย์แค่รู้สึกว่า มันจะพัฒนาไม่ได้นะ ในเวลานี้อะค่ะคุณอาจจะต้องชื่นชมเนาะแล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆค่ะไม่ว่าในเวลานี้คุณกับเขาจะห่างหายกันไปหรือว่าจะไม่ได้คุยกัน คุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะเมย์มองว่าคนคนนี้กำลังส่องชีวิตของคุณอยู่ค่ะกำลังพิจารณาข้อดีข้อเสียของคุณกำลังส่องชีวิตของคุณอยู่เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้คุณนะคะคิดบวกกับตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองอย่าไม่ดูแลตัวเองอะคุณจะต้องดูแลตัวเองให้ดีในทุกๆวันนะคะเพื่อที่จะเป็นแรงดึงดูดนะคะดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ชื่นชมตัวเองนะคะเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วอย่าไปบังคับในสิ่งที่คุณบังคับไม่ได้อย่าไปควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะคะ ขอทีละใบนะ ให้ไม่ออกให้ไม่เลย โอเค เห็นไหมเมย์บอกแล้วค่ะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะอะไรที่ negative อะไรที่ toxic อะไรที่มันเป็นดราม่าให้กับชีวิตของคุณคุณอาจจะต้องตัดทิ้งบ้างนะคะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองในเวลานี้เพราะเมย์รู้สึกว่าเขากำลังส่องคุณอยู่แล้วก็พิจารณาตัวคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นเมย์บอกเลยว่าถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะในความสัมพันธ์นี้หรือว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นี้ไวๆกับคนคนนี้ เมย์บอกเลยค่ะว่าคุณอาจจะต้องใส่ใจตัวเองมากหน่อย แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ ไม่วิ่งไล่ตามใครนะคะ อยู่แบบสวยๆ ต่อให้เขาจะกลับมาหรือว่าต่อให้เขาจะไม่กลับมา คุณจะต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะชาวราศีเมถุนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ